ออกมาเปิดเผยเรื่องราวพร้อมน้ำตาเลยนะคะ ออกมาโต้กลับแล้วค่ะสำหรับพิมพิมพรรณนะคะ ไม่ได้ตกอับจนต้องขายคอนโด และก็ไปเป็นแม่ค้าค่ะ นักแสดงเจ้าบทบาทของเรานะคะ แถมความสามารถยังมากมายอย่างพิมพิมพรรณค่ะ ที่วันนี้นะคะได้ออกมาเปิดใจ หลังจากที่เคยเป็นเจ้าแม่ละครค่ะ ปัจจุบันเนี่ยผันตัวไปเป็นแม่ค้านะคะ มีการตระเวนไปออกบูธขายน้ำเลมอนค่ะ ชานมรวมถึงประกาศขายคอนโดที่เคยอยู่ด้วยนะคะทำเอาหลายคนสงสัยว่ากลายเป็นดาราตกอับไปแล้วหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องราว แล้วก็มีเสียน้ำตากันด้วยค่ะ เพราะว่าตรวจเจอค่ามะเร็งจำเป็นต้องตัดมดลูกทิ้ง ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ที่มีธัญญาธัญเรศนะคะ แล้วก็หนิงปณิตาเป็นผู้ดำเนินรายการนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าพิมพิมพรรณเนี่ยนะคะ ก็มีละครเล่นเป็นหลักนะคะ แล้วก็ออกบูธขายน้ำเลมอนค่ะ ชานม นานาชาตินะ มีชาไทย ชาพม่า ชาอินเดียนะคะ ชาเออเก บวกกับเคยขายชานมไต้หวันนะคะ มาตั้งแต่ก่อนโควิดนู่นเลยค่ะ แล้วก็เลิกทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยเอามาพัฒนาเอาชาอันนั้นอันนี้นะคะ มา mix ค่ะ ก็เลยกลายเป็นชานมนานาชาติ ซึ่งมันอร่อยมากค่ะสำหรับจุดเปลี่ยนนะคะก็คือว่าก่อนหน้านี้ละครมันค่อยๆซาลงค่ะ และน้องสาวก็เจอปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เขามีหนี้สินค่ะ และเราเนี่ยก็เลยไปช่วย support เขา มันเป็นจังหวะที่เป็นปีชงพอดีค่ะ ก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆ มากมาย เราเป็นพรีเซนเตอร์มา ยี่สิบ ปี อยู่ดีๆ เศรษฐกิจมันเปลี่ยน เราก็เลยต้องยกเลิกสัญญา ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ต้อง support น้องด้วย มีบูธขายฟรี บูธดารา ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของน้องมาขายด้วย ช่วงนั้นหนักมาก แม่ก็เสียปีนั้นด้วย ก็เลยเริ่มจริงจังแล้วก็มาคิดสูตรชานมนานาชาติค่ะ นอกจากจะเป็นแม่ค้าชาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าอสังหาด้วยนะคะ และล่าสุดก็มีประกาศขายคอนโดของตัวเอง ก็คือว่าคอนโดเนี้ยซื้อมานานแล้วค่ะ ห้า ปี ย้ายที่อยู่มาซื้อที่ใหม่ ที่เก่าก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะคะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่ ปล่อยเช่าเนี่ยก็กลัวว่าจะโทรมก็เลยประกาศขายดีกว่าค่ะ เผื่อจะได้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาทำอย่างอื่น แล้วก็ลงทุนในคอนโดที่อื่นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในรายการคุย